สวัสดีครับ พบกับผมมาสเตอร์กิติเพียรจัตุรัส ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าซือกันนะครับ今天我们要学的内容是汉语句类สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือประเภทประโยคในภาษาจีนนะครับ句类即根据语气给句子划分的类别ประเภทของประโยคก็คือประเภทประโยคที่ได้จากการแบ่งประเภทตามน้ำเสียง汉语句类一共有四种：陈述句、疑问句、祈使句和感叹句สำหรับประเภทของประโยคในภาษาจีนนะครับ มีด้วยกัน 4 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่งขอร้อง และประโยคอุทานนะครับ今天我们先来看第一种陈述句สำหรับวันนี้เรามาดูประเภทแรกนะครับ นั่นก็คือประโยคบอกเล่า首先我们来看它的定义。陈述句表示述述或说明事实语气的句子。ประโยคบอกเล่า คือประโยคที่แสดงด้วยน้ำเสียงการบรรยาย หรือการชี้แจงข้อเท็จจริง日常生活中使用的句子以陈述句为最多。ประโยคบอกเล่าเป็นประเภทประโยคที่มีการใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด句尾通常用句号表示结束มักจะใช้เครื่องหมายจุดในการจบประโยค เช่น小明的妈妈是教师。小明的妈妈是教师。แม่ของเสี่ยวหมิงเป็นอาจารย์明天我们去春游。明天我们去春游。พรุ่งนี้เราไปทัศนศึกษา今天是一个好日子。今天是一个好日子。วันนี้เป็นวันที่ดี接下来我们来看陈述句的类型ลำดับต่อไปเรามาดูประเภทของประโยคบอกเล่าในภาษาจีนกันนะครับ ประโยคบอกเล่าในภาษาจีนสามารถแบ่งได้เป็น 4 ประเภท ได้แก่肯定句ประโยคยืนยัน คือประโยคบอกเล่าที่แสดงด้วยน้ำเสียงยืนยัน否定句ประโยคปฏิเสธ คือประโยคบอกเล่าที่แสดงด้วยน้ำเสียงปฏิเสธ และ双重否定句ประโยคปฏิเสธรูปซ้อน คือประโยคบอกเล่าในรูปแบบปฏิเสธ ซ้อนปฏิเสธ เพื่อแสดงน้ำเสียงการยืนยัน一般否定句表达的是否定的意思，双重否定句表达的是肯定的意思，而且比肯定句语气更强烈。
ประโยคปฏิเสธทั่วไป จะแสดงความหมายปฏิเสธ แต่ประโยคปฏิเสธรูปซ้อน จะแสดงความหมายเป็นประโยคยืนยัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ肯定句ประโยคยืนยัน明天是星期六พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์我认识他ฉันรู้จักเขา病人需要去医院คนป่วยต้องไปโรงพยาบาล否定句ประโยคปฏิเสธ明天不是星期六พรุ่งนี้ไม่ใช่วันเสาร์我不认识他ฉันไม่รู้จักเขา病人不需要去医院คนป่วยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล双重否定句ประโยคปฏิเสธรูปซ้อน明天不会不是星期六พรุ่งนี้ไม่สามารถไม่ใช่วันเสาร์ความหมายก็คือพรุ่งนี้ต้องเป็นวันเสาร์我不是不认识他ฉันไม่ได้ไม่รู้จักเขา ความหมายก็คือฉันรู้จักเขา病人不能不去医院คนป่วยไม่สามารถไม่ไปโรงพยาบาล ความหมายก็คือคนป่วยต้องไปโรงพยาบาลนั่นเองครับ เรามาทบทวนกันสักหน่อยนะครับ ว่านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับประโยคบอกเล่าในภาษาจีนหรือยัง ประโยคบอกเล่าในภาษาจีนเราเรียกว่า陈述句ประโยคบอกเล่าในภาษาจีนสามารถแบ่งเป็น3ประเภท ได้แก่肯定句ประโยคยืนยัน否定句ประโยคปฏิเสธ และ双重否定句ประโยคปฏิเสธรูปซ้อน เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของประเภทของประโยคในภาษาจีนในหัวข้อแรก ประโยคบอกเล่า หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ หรือในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้จางเหล่าซือต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ